ชื่อผู้ใช้งาน IG อยู่ตรงไหนดูยังไง รับชมคลิปนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูชื่อผู้ใช้งาน IG กัน ซึ่งผู้ใช้งานแล้วก็จะมีชื่อผู้ใช้งานนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะงงเพราะว่ามันมี 2 ชื่อ แล้วตัวไหนคือชื่อผู้ใช้งาน อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่ IG แล้วก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ให้เหมือนกับของน้ำกันก่อน จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ และกดไม่ใช่ตอนนี้ถ้าขึ้นแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นคำว่าชื่อแล้วก็ชื่อผู้ใช้งาน ทีนี้เราก็จะทราบว่า IG ตัวนี้ชื่อผู้ใช้งานคืออะไรของน้ำก็จะเป็น IOP 90696เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ทราบชื่อผู้ใช้งาน IG ของเราแล้วเนาะ และนี่ก็เป็นวิธีการดูชื่อผู้ใช้งาน IG ของตนเอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณค่ะ